ไม่กี่น้องแก้หายไปเลย
เดี๋ยวหรอก เออยังน้องไม่เหมือนผ่าไปคือหรอก
เตะอยู่ไสคือกัน เตะอยู่ค่ายคือกันกูก็เบิ่งกูก็บอกตลอด
นี่ครับวันนี้พลาดโดนหมัดครับ เป็นไงบ้างน้องชายไปพลาด
ครับกำลังเร่งใส่เขาครับ
อืม กำลังเร่งขึ้นมาแล้วด้วย
ครับ
ใช่ไหมเสียดายไหม
ใช่ครับน่าจะเออน่าจะมันกว่านี้ครับถ้าถ้าไม่หล่นก่อนครับ
อืมก็เป็นจังหวะที่เราจะไปจับในพอดี
โอ้ยจังหวะเตะบ่บัง
อ่ะบอกเลยเป็นแฟนบ้างน้อง
ก็ พลาดครับขอโทษด้วยครับ
พยายามกบพยายามเก็บที่ข้าง
ครับ อืมก็วันนี้พลาดไปจริงๆครับ ก็เร่งเครื่องนี่กำลังจะมาแล้วด้วยครับ อ่ะอยู่กับเมฆพรัญชัยครับสวัสดีครับน้องชายโอ้โหต่อยโหดมากเลย
ครับสวัสดีครับ
แล้วเราเห็นจังหวะคู่ต่อสู้หลวมตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เห็นครับ
เราเราเห็นช่องอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมลูกนี้ลูกซ้อมอ่ะ
ซ้อมอยู่
เราซ้อมมาจากค่ายเลย
นายวัวเทน
เออโกเดสเห็นให้
ครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายหัว
ครับ
อ่ะอยากจะบอกอะไรบ้าง
ผมเอาชัยชนะไปฝากนายหัวให้ได้แล้วนะครับ
อืมนะครับ
ไว้หน้าผมต้องพัฒนากว่านี้ครับ
ครับก็ถือว่าเราขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนี้น้ำหนักดีที่สุดของเมฆก็ไหร่
ร้อยเก้าร้อยสิบ
ร้อยเก้าร้อยสิบนั่นแหละก็เป็นเวทเก่งของเรา
ครับ ครับ
มีในใจไหมอยากว่าอยากเจอใครบ้าง
แล้วแต่นายหัว
อืมครับ ในหัวให้เจอใครก็ได้หมดละ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยโตไวมากเลยนะ
ครับ
ในปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบหกครับ
สิบหกสูงเท่าไหร่ลูก
ร้อยหกสิบสามครับ
ร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับอาวุธแรงมากมีพัฒนาการที่ดีครับสำหรับเมฆพรัญชัยอ่ะบอกอะไรแฟนๆนิดนึง
ขอบคุณโอกาสที่ให้ผมนะครับผมจะทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดครับ
อืมอ่ะก็เต็มที่ครับฝากเชียร์ด้วยครับเจ้าเมฆพรัญชัยวันนี้สวยงามครับต่อยน็อกเลยยกสามครับ
ครับ